านในวันนี้ครับ
ครับผมก็วันนี้น้องนัทมากับ Philips นะครับผมก็อยู่ในงาน Philips ครับผมในการเปิดตัวไดร์รุ่นใหม่นะครับผมกับ Philips บี เอช ดี เจ็ดสองศูนย์นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นไดร์ที่ถ้าคุณใช้แล้วคุณจะได้สัมผัสกับผมที่นุ่มนวลนะครับผมเพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างหลายโหมดแล้วก็สามารถเลือกปรับใช้ได้หลากหลายเลยครับทำผมได้หลายแบบนะครับ
อย่างอย่างตรงนั้นเองก็ต้องทดลองใช้แล้วประสิทธิภาพหรือศักยภาพของมันเป็นยังไงบ้างครับ
อ่าก็หลักๆนะชอบอยู่สองโหมดครับผมจะเป็นโหมด fast นะครับที่ทำให้แบบผมที่เราแบบเปียกๆมากๆเนี้ยแห้งได้แบบไวมากๆเลยครับผมก็เหมาะใช้แบบหลังอาบน้ำเสร็จเนี่ยนะก็ใช้โหมด fast เลย แต่ว่าจะมีอีกโหมดหนึ่งเรียกว่าโหมด Thermo Shield นะครับผมก็จะเป็นโหมดที่ทำให้ผมของเราอ่ะนุ่มนวลแล้วก็นุ่มลื่นนะครับผมก็แล้วแต่ทุกคน เลือกใช้กันได้เลย
ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับใช้แล้วมีข้างนอกผมดูแบบ แรงขึ้นอะไร
อ๋อใช่ครับก็ใช้แล้วอย่างแรกที่แบบสังเกตได้ชัดสุดคือผมนุ่มมากครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าตอนไปกองแล้วแบบพี่ช่างผมก็ทักก็แบบอุ้ย ทำไมผมน้องนัทแบบทำง่ายจังแบบว่าทำสะดวกจังครับผมก็ มีข้อดีเยอะเลยครับ
อย่างตัวเครื่องมันตอบโจทย์ในสไตล์เราไหมครับที่ชอบเราที่ยังไง
โอ้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์ครับผมเพราะว่าคือแบบอย่างนัทแบบเป็นคนที่แบบ เวลาผมเปียกๆเนี่ยเราอยากให้มันแห้งไวๆหรือแบบเราเป็นคนแบบว่า ไม่ค่อยแบบชอบรอเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็ก็มีโหมด fast นี่แหละที่แบบทำให้ผมแห้งได้ไวมากสิ่งที่ชอบเป็นพิเศษก็คือจะโหมด Thermo Shield ที่ทำให้ผมนุ่มเนี่ยครับอ๋อและที่สำคัญคือตัว ไดร์ของเขาอ่ะหัวเป็นแม่เหล็กครับซึ่งแบบว่าสามารถแบบประกอบง่ายมากแล้วก็พกพาสะดวกมากแล้วแต่ใช้งานได้เลย
นี่คุณคุณแม็กคือใช้ด้วยกันเหรอ
อะไรนะ
ที่แม็กใช้ด้วยกันหรือว่า
อ๋อ ก็มีคือนั้นมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ถ้าพี่แม็กอยากใช้ก็ใช้ด้วยกันได้ แต่ โอ้ยตอบโจทย์มากครับ เรียกว่าก็คือแห้งไวด้วยผมนุ่มด้วยก็ มีความสุขครับผม
ฝาก
ครับนะก็ขอฝาก Philips บี เอช ดี เจ็ดสองศูนย์ด้วยนะครับผมก็เป็นน้องไดที่จะทำให้ผมของทุกคนนุ่มนะครับ แล้วก็มีสุขภาพดีไม่แห้งเสียด้วยครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาลองใช้กันครับ
อ่ะซีรีส์ล่าสุดจบไปเนาะสำหรับ
Two World
เวอร์ยังไงบ้างครับผม
โอ้ยครับก็ เรียกได้ว่าจบไปแล้วครับกับ Two World ก็ ค่อนแบบว่าวันพฤหัสต่อๆไปก็จะค่อนข้างเหงาหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงทุกคนสามารถเปิดย้อนดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ทาง ไอ ชี อี ครับก็ on air ครบแล้ว สี่ อี พี นะครับก็หลังจากซีรีส์ on จบต่อไปก็จะเป็นช่วง fan meet เราแล้วครับ ช่วงนี้ก็แบบโห ซ้อมซ้อมกันหนักมากครับแล้วก็รับรองเลยในเรื่องของโชว์อ่ะจะมีโชว์พิเศษที่ คิดว่าน่าจะทำให้ทุกคนว้าวอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ spoil อยากให้ทุกคนรอดูไปพร้อมกันครับสนุกแน่นอนครับตอนนี้ทุกคนแบบเตรียมตัวกันหนักมากด้วยเพราะว่าเราก็แบบ ค่อนข้างที่จะมีบินแบบทุกเดือนเลยครับสำหรับ fan meet Two Worlds ครับ
มีมีอะไรที่เราจะไม่ได้เห็นเลยที่ มี
ที่จะไม่ได้เห็น
ที่หมายถึงว่าเราไม่เคยเห็นมาก่อน
ที่ที่แบบเราไม่เคยเห็นเลย
โอ้ย
ก็จะได้เห็น
อ๋อครับมีมีแน่นอนครับแล้วทุกคนจะไม่ไม่คิดว่านัทจะทำด้วยครับแต่ว่า มันแบบ ต้องรอดูเลยครับเรียกว่าทุกคนก็จะตกใจไปกับพวกเราทั้งแก๊ง Two Worlds เลยครับผมสนุกแน่นอนครับ
เอามา มาถึงซอมบี้เป็นยังไงบ้างถึงว่าใกล้ถึงเนาะ
อืม อ่าก็ จากครั้งล่าสุดที่บอกไปว่าไทยทำไป เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาอีกครับผมก็แบบโห เต็มที่แล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้คือแบบ ทาง Mandee Work ลงทุนมากๆครับผมในเรื่องของ production ในเรื่องของบทในเรื่องขององค์ประกอบทุกอย่างก็อยากให้ติดตามกันมากๆเพราะว่านัทค่อนข้างชื่นชอบแบบ character ของตัวเองในเรื่องนี้ด้วยนะครับผมก็ในเรื่องนั้นรับบทไนท์นะครับก็อยากให้ทุกคนมาดูกันว่า ไนท์เขาจะมาทำอะไรในมหาลัยที่เต็มไปด้วยซอมบี้นะครับก็ พูดเยอะไม่ได้แต่ว่าสนุกแน่นอนครับ
เขาถามแฟนถามว่าเราจะตายก่อนหรือว่าเราจะเป็นซอมบี้หรือว่าเราไม่เป็น
ตอนที่เออ
เราจะ
เรา
เราก็
เราจะอยู่ในเรื่อง
ก็ติด
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผมเพราะว่าก็ขึ้นชื่อว่าน้องนัทก็ ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่ว่าจะไม่ธรรมดาแบบไหนจะไม่ธรรมดาแบบเป็นผีดิบหรือว่าจะไม่ธรรมดาแบบ เป็นมนุษย์ก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับพูดเยอะไม่ได้แต่ว่าสนุกแน่นอนครับ
พอพอเรื่องมันออกมาเป็นแนวนี้คนอาจจะคาดหวังว่ามันจะมีอะไรที่เออมันเคยดู ของเรามันจะพิเศษพีคยังไงบ้าง
หมายถึงว่า ถ้าเทียบ Zomvivor กับเรื่องซอมบี้เรื่องอื่นๆใช่ไหมครับโอ้ยก็เอาจริงผมว่าความพิเศษค่อนข้างเยอะเลยครับผมในเรื่องของซอมบี้ด้วยก็ใน Zomvivor เรามีการดีไซน์ซอมบี้ให้มีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับผมเป็นแบบเอกลักษณ์ของซอมบี้ในแบบประเทศไทยเลยเพราะอย่างประเทศเกาหลีเขาจะมี ซอมบี้ในเอกลักษณ์ของเขาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าซอมบี้ในสไตล์ไทยเป็นยังไงบ้างครับซึ่งซอมบี้ทุกๆตัวเราใช้นักแสดงที่เป็นแบบนักแสดงละครเวทีจริงๆมาเลยซึ่งแบบ ไว้ใจได้ในเรื่องของกายภาพแล้วก็ acting ทุกอย่างคือ ทุกคนจะต้องแบบว้าวไปด้วยกันแน่นอนครับ
แฟนๆต้องตกใจกรี๊ดเลยไหมคนที่ซอมุบี้หรอ
ส ดๆสุดๆครับเพราะว่า ตัวนั้นเองมันยังกรี๊ดเลยครับแบบเห็นหน้าบางทีแบบเดินเดินอยู่เจอพี่เอ็กซ์ต้าแบบเฮ้ย แบบคือแบบมันเหมือนมากครับแบบ มันเหมือนจริงๆครับพูดเยอะไม่ได้
เราก็เลยคิดว่าเราไม่เป็นซอมบี้แน่นอนเลย
ฮะ อันนี้เราก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
อาถามดีกว่าเราคิดว่าเราวิ่งเร็วไหม
ค่อนข้างไวมาก
เราใช้คำจิ๋วของเราเป็นประโยชน์ไหมในเรื่องนี้
ใช่บอกว่า
จริง
จิ๋วแต่ว่องไวครับผมเป็นจิ๋วที่แจ๋วครับ
เออ
อืม อย่างนี้มันต้องฟิตอะไรไหมฟิตหุ่นฟิตกำลังพละ
ก็ ก็ไม่ได้มีการฟิตอะไรเป็นพิเศษมากๆครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการหนีซอมบี้อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวไลฟ์สไตล์นะเป็นคนที่แบบชอบ adventure ชอบทำกิจกรรมแบบออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยครับก็ไม่ต้องห่วงเลยแบบเรื่องพละกำลังอะไรนะมีเหลือครับ
มีที่เอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
โอ้ย
ว้าวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
เวอร์วังอลังการแน่นอนครับก็ ทุกคนต้องรอลุ้นไปด้วยกันเลยเพราะแบบ ผมบอกเลยว่าในวันที่แบบ Zomvivor on Air ทุกคนจะต้องแบบ เซอร์ไพรส์แล้วก็ มามุงแน่นอนครับ
ถามมาถามหน่อยวันก่อนพี่แม็กเขาบอกว่าเวลาไม่เจอมันคิดถึงอะไรอย่างนี้ไม่เจอกันอย่างนี้
เออวันนี้
วันนี้มาคนเดียวอ่ะ เขาก็ทวิตเตอร์มาเอ้ยก็ X ตามมา
ใช่ ก็มาคนเดียวแต่ก็มีกำลังใจมาด้วยครับผม แต่ว่ามาคนเดียวแบบนี้มันก็จะเปล่าเปลี่ยวนิดหน่อยครับผมก็ ทุกครั้งที่แบบมีพี่แม็กข้างๆมันจะแบบสบายใจขึ้นเวลาทำงานครับว่าแบบบางทีเรามีจุดอะไรที่แบบเราเผลอตกหล่นอะไรเงี้ยพี่แม็กเขาจะคอยแบบซับเราอย่างเงี้ยก็สนุกสนุกครับก็จริงๆอยากให้มาครับ
แสดงว่าทั้งคู่ตัวแบบว่าติดกันตลอดที่เหมือนกัน
โดยก็ เขาเรียกว่าจังหวะที่ห่างกันก็เป็นแบบห่างกันให้มีความเกิดความคิดถึงบ้างนะครับว่าเดี๋ยวเราเจอกันแล้วเนี่ยมีเรื่องคุยมีอะไรแบบ เฮฮากันครับ
แต่อย่างวันก่อนเราทำงานด้วยกัน ใช่ไหม
อืม ก็จะให้ข่าว <laughs> ก็ไปเชียงใหม่ก็ไปด้วยกันเพิ่งกลับมาด้วยกันเลยครับผม
เออ เออแต่วันก่อนเนี่ยคุณเนี่ย cover เป็นพี่หมื่นฟ้ากับ
อ๋อ
น้องที่รัก
ที่รักครับ
หลายคนบอกว่าน้องนัทนี่คือถ้าโดนพี่แม็กของหัวแบบเข้าไปในรูจมูก
เรียกได้ว่าน้องนัทยังไม่ทันได้ได้เป็นที่รักเลยดีกว่าครับผมยังไม่ทันจะหอมหัวละ อืม
เออ
คือคือแบบยังไม่ได้ยังไม่ได้อ้อนเลยแต่ก็เราก็ เขาเราก็เซอร์ไพรส์ไม่คิดว่าพี่แม็กเขาจะ มาในจังหวะที่เร็วขนาดนี้ก็ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันครับแต่ก็
เออ
ไว้เดี๋ยวเราเอาคืนเราข้างหน้า
หมายถึงว่าแล้วคุณจะ cover เป็นพี่หมื่นฟ้าเหรอ
ผมว่าผมก็เป็นได้อยู่
เออ
ผม introvert ครับ
แต่ว่าพี่แม็กเขาบอกว่าเขาบอกว่าไม่เจอมันไม่ได้เลยนะมันแบบมาเจอทุกครั้งมันต้องหอม
อืม
แล้วแม่แบงก็เลยแคปรูปที่คุณแบบว่าพี่นัทของไอพี่แม็กของหัวน้องนัทเนี่ยมาตลอดเลย เห็นบ้างไหมในโซเชียล
เออ เห็น เห็นบ้างแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาเขาจะเขากล้าเล่นหรือเปล่าอีกรอบผมได้นะ
เออ
ผมก็พร้อมเป็นพี่หมื่นฟ้าให้พี่แม็กเพราะว่า ในคลิปครั้งที่แล้วคือสังเกตเหมือนกันว่าพี่แม็กเขาอยากจะเป็นที่รักแต่ว่านัทอะ เหมือนนัทเหมือนนัทได้ชิงเล่นไปก่อนแล้วใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะได้เห็นคลิปอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ก็บอกคุณเขามาเลยครับผมพร้อมมาก
เออแล้วเขาบอกตามคอนเสิร์ตเขาบอกเขาจะเป็นเขารอเซิร์ฟก่อน
อ่าได้ก็โอเคเดี๋ยวรอเจอกันได้เลย
เออ อ่ะอย่างก่อนหน้านี้ก็มีแบบไปทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไลฟ์เป็นแฟนอยู่เช้า
อ๋อ ไม่ก็นัดคือนัดกับพี่แมวไม่ได้ไลฟ์กันแบบสักพักแล้วด้วยครับแล้วแบบวันนั้นเหมือนเราก็นั่งรถไปด้วยกันสองคนแล้วแบบรถค่อนข้างแบบติดครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยอยากหากิจกรรมทำยังไงก็ชวนพี่แม็กไลฟ์เลยก็แบบเราก็แบบ ไลฟ์บ้างอะไรบ้าง
แล้ว moment วันนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติแหละแบบก็คนสองคนนั่งรถด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดินทางไปด้วยกันก็มีความสุขเฮฮาคุยเล่นอู้ฟังเพลงมันเพลินบนรถอันนี้ชอบเลย ชอบเวลาแบบนั่งรถไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วแบบเราก็เปิดฟังเพลงด้วยกัน
แปลว่าเราแบบชอบที่จะแบบให้เขาขับรถพาเราไปทุกที่ทุกที่ใช่ไหม
โอ้ยก็ ไปได้หมดนะครับ จะพาผมไปไหนล่ะครับ
เอออันนี้อ้อนให้เขาพาไปเที่ยวหรือเปล่า
อื ม ก็อยากอยู่ก็อยากไปแบบไปเล่นไปอะไร ตามภาษาเด็กเล็กครับ
อ่ะสุดท้ายให้น้องนัทฝากผลงานอีกรอบนึงค่ะ
อืม ก็ ขอฝากผลงานของนัทด้วยนะครับผมกับมีดื้อเฮียก็หาว่าซนครับ Naughty Babe on air จบแล้วนะครับผมแปด อี พี รับชมได้เลยทาง YouTube Mandee Channel นะครับผมแล้วก็แบบ uncut ทาง iQIYI ครับแล้วก็มี Two Worlds ด้วยนะครับผม on air ไปครบ สิบ อี พี แล้วนะครับรับชมได้ทาง iQIYI ได้เลยนะครับแล้วก็ผลงานที่เร็วๆนี้ทุกคนจะได้เห็นกันกับ Zomvivor นะครับมหาลัยคลั่งก็โหเราขนนักแสดงกันมาแบบเกือบยกค่ายเลยนะครับรวมถึงแบบพี่นักแสดงในวงการที่แบบก็มืออาชีพกันหลายท่านมากๆครับจะมาโชว์ฝีมือการแสดงกันเต็มๆในเรื่องนี้เลยครับผมก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับ Zomvivor มหาลัยคลั่งครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ